นิทานเซ็น มหรสพทางวิญญาณเพื่อจริยธรรม เล่าโดยท่านพุทธทาสภิกขุ แห่งสวนโมกขพลาราม ตอนที่หก ถ้าจะรักก็จงรักอย่างเปิดเผย นิทานเรื่องที่ห้า เรื่อง If Love, Love Openly ถ้าจะรักก็รักอย่างเปิดเผย ในวัดนิกายเซนอีกเหมือนกัน มีภิกษุอยู่หลายสิบรูป และมีนักบวชผู้หญิงที่เรียกว่านันอยู่คนหนึ่ง ชื่อเอชุน รวมอยู่ด้วย เอชุนเป็นหญิงที่สวยมาก แม้จะเอาผมออกเสียแล้ว แม้จะใช้เครื่องนุ่งห่มของนักบวชที่ปอนมากก็ยังสวยอย่างยิ่งอีกนั่นเอง และทำความวุ่นวายให้แก่ภิกษุทั้งหมดนั้นมาก แทบว่าจะไม่มีจิตใจที่จะสงบได้ ภิกษุองค์หนึ่งทนอยู่ไม่ได้ จึงเขียนจดหมายส่งไปถึงขอร้องที่จะมีการพบอย่างไพรเวท คือเป็นการขอพบเฉพาะตัว เอชุนก็ไม่ตอบจดหมายนั้นอย่างไร แต่พอวันรุ่งขึ้น กำลังประชุมอบรมสั่งสอนกันอยู่ ซึ่งมีชาวบ้านจำนวนมากรวมอยู่ด้วย พอสั่งสอนจบลง เอชุนก็ยืนขึ้นกล่าวถึงภิกษุนั้นว่า ภิกษุที่เขียนจดหมายถึงฉันนั้น ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้าจากหมู่ภิกษุเหล่านั้นเถิด ถ้ารักฉันมากจริงๆ ก็จงมากอดฉันที่ตรงนี้ แล้วนิทานของเขาก็จบ นี่ท่านลองคิดดูเองว่า นิทานอีสปเรื่องนี้จะสอนว่ากระไร ก็หมายความว่าการสอนการอบรมที่ตรงไปตรงมาตามแบบของนิกายเซนนั้นกล้ามาก ทำให้คนเรากล้าหาญมาก และไม่มีความลับที่จะต้องปิดใคร จะว่าอย่างไรก็ได้ไม่ต้องปกปิด คือสามารถที่จะเปิดเผยตนเองได้ มีสัจจะ มีความจริง โดยไม่ถือว่าความลับมีอยู่ในโลก นี้เราจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิญญาตัวอย่างไรแล้วจะต้องทำอย่างนั้น ไม่มีความลับที่ปกปิดไว้ จนสะดุ้งสะเทือนแม้ในการที่จะเรียกตัวเองว่าครู อย่างนี้เป็นต้น บางคนกระดาก หรือร้อนๆหนาวๆ ที่ว่าจะถูกเรียกว่าครู หรือจะถูกขอร้องให้ยืนยันปฏิญาณความเป็นครู นี้แสดงว่าไม่เปิดเผยเพียงพอ ยังไม่กล้าหาญเพียงพอ จะกล้าปฏิญญาว่าเป็นครูจนตลอดชีวิต หรือไม่ยิ่งไม่กล้าใหญ่ ใครกำลังจะลงเรือน้อยข้ามฟากไปฟากอื่นซึ่งไม่ใช่นครของพวกครูบ้าง ก็ดูเหมือนไม่กล้าเปิดเผย เพราะเราไม่ชอบความกล้าหาญ และเปิดเผยกันอย่างสูงสุด เหมือนกับคนในเรื่องนิทานนี้ จบนิทานเรื่องที่ห้า